พ่อ ช่วงนี้ข้าวราคาไม่ค่อยสู้ดีเลยหญ้าก็เยอะเพลี้ยก็ลง และทีนี้เราจะทำไงกันดี
คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะฟ้าเอ้ย คงต้องขายไปพลางๆแบบนี้แหละ
ป้ายังขายของไม่ได้เลยจ้ะเสี่ย ป้าขอเวลาหน่อยนะ
แต่นี่มันนานแล้วนะป้า ผมให้ป้ายืมนะ ผมไม่ได้ทำทาน
เสี่ย ป้าขอเวลาหน่อยนะ
พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
ป้าขอเวลานิดเดียวนะ ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไป
ถ้ารอบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะลุงฉันขอหักหน่อยก็แล้วกัน
ไม่หักไม่ได้เหรอเจ๊แค่นี้พวกเราก็จะไม่มีกำไรอยู่แล้วนะ
โอ๊ยมันก็แย่กันหมดนั่นแหละลุงหักนิดๆหน่อยไม่เป็นไรหรอก
โถ่เว้ย
ไม่เป็นไรหรอกลุง
พ่อ เงินแค่นี้เราคงจะเอาไปทำทุนใหม่ไม่ได้หรอกนะ เราคงจะไปกู้เสี่ยนั้นมา
พ่อไม่อยากให้เอ็งเป็นหนี้ เอ็งก็รู้มันโหดแค่ไหน
แล้วพ่อจะให้ผมทำไง
หรือเราจะควรเลิกทำมัน
ไม่ได้นะพ่อ ครอบครัวเราทำกันมาตั้งนาน จะให้มาหยุดอยู่ที่เราอะ
จะอาชีพอะไรพ่อก็ไม่สน ขอแค่อยู่ได้ ต่อให้ไม่ได้ทำนาพ่อก็ยอม
เฮ้ยพ่อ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  ผมขอโทษนะพ่อ แม้แต่เงินพาพ่อไปหาหมอ จัดงานศพให้พ่อ ผมยังไม่มี ผมนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ มันคงมีทางเดียวแหละที่ผมจะลดความรู้สึกผิดนี้ได้ พ่อ ช่วงนี้ข้าวราคาไม่ค่อยสู้ดีเลย หญ้าก็เยอะ เพลี้ยก็ลง แล้วทีนี้เราจะทำไงกันดี
คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละผาเอ้ย คงต้องขายไปพลางๆแบบนี้แหละ
พ่อ เงินแค่นี้เราคงจะเอาไปทำทุนใหม่ไม่ได้หรอกนะ เราคงต้องไป เราคงจะไปกู้เสี่ยนั้นมา
พ่อไม่อยากให้เอ็งเป็นหนี้ เอ็งก็รู้มันโหดแค่ไหน
แล้วพ่อจะให้ผมทำไงอะ
ขอแค่อยู่ได้ ต่อให้ไม่ได้ทำนาพ่อก็ยอม
เฮ้ยพ่อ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  สวัสดีครับ
ผาทำอะไร
ผมมาหาเสี่ย
เสี่ยครับ มีคนมาหาครับ ให้มันเข้ามาไหมครับ เข้ามา
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีทอมมาถึงนี่ต้องการอะไร
พอดีผมจะมายืมเงินไปลงทุนทำนาครับ ถ้าได้กำไรดีผมก็จะเอามาคืนครับ
อืม ได้สิ ว่าแต่จะยืมสักเท่าไหร่ดี
สัก50,000ครับเสี่ย
โอเค แต่ลุงรู้ใช่ไหมว่าดอกมันสูง ถ้าสมมติลุงยืมไปแล้วลุงไม่จ่ายต้องเจอกับอะไร
ครับเสี่ย
ตะจัดการ
ครับเสี่ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย นายกูให้มาทวงหนี้เว้ย
ลุงขอเลื่อนจ่ายไปก่อนนะตอนนี้ลุงยังไม่มีเลย
หลายรอบแล้วนะมึงอะยืมไปต้องจ่ายดิวะ
เดี๋ยวครั้งหน้าลุงจ่ายให้เลยครับ
ให้ครั้งสุดท้ายนะ ไปเว้ย
พ่อใครทำอะไรพ่อกูล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อไม่เป็นไรหรอก กลับมาก็กินข้าวกินปลาก่อนนะ
พ่อมีอะไรก็บอกหนูเถอะนะ
คือว่าตอนนั้น พ่อขาดทุนตอนทำนา ก็เลยต้องไปกู้เสี่ยมาลงทุน แล้วพอ นานเข้าเสี่ยเขาก็ไม่พอใจที่พ่อจ่ายช้า อีกอย่างปู่เสียแล้วนะลูก
เฮ้ยแกดูนี่สิ ยอดขายของพวกเราดีมากๆเลยนะ
พ่อดูนี่สิ
จริงเหรอลูก พ่อขอบคุณลูกๆทุกคนมากเลยนะ ที่ช่วยพ่อ
เฮ้ย ไหนเงินเสี่ยกูอะ
นี่เงินทั้งหมดที่พ่อฉันไม่ยืมแกมารวมทั้งดอกเบี้ยของแก
พ่อภาษาอะไรให้ลูกใช้หนี้แทน เอาไปน้อง อายุเท่านี้ห่างกันจากไหนเนี่ย
หาจากไหนก็ไม่สำคัญหรอกรู้แค่ว่าหามาอย่างสุจริตก็พอไม่ได้ไปขูดเลือดขูดเนื้อใครกิน
ปากดีไม่จบ พอแล้วไว้
ไม่ต้องไม่สนใจคำพูดพวกมันหรอกนะหนูพร้อมช่วยพ่อเสมอ
พ่อภูมิใจในตัวลูกมาก
ชีวิตคนเราเป็นสิ่งไม่แน่นอน อาจจะเลือกทางผิดบ้าง แต่จงอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค เพราะทุกปัญหามีทางออกเสมอ
ลงมาดิ
ไปผ่ามาหาครับ
เอาโอเค
หนึ่ง action
พ่อเงินแค่นี้เราคงจะไปทำทุนใหม่ไม่ได้หรอกครับ เราตรง
หมดโทรศัพท์ไง
หนึ่ง action
เฮ้ย แกดูนี่สิ ยอดขายของเราดีมากๆเลย
ไอ้เหี้ย
ลุงมีก่อนเดี๋ยวลุงจ่ายได้ไหม
ลืมกูผิดหมดเลย
แล้วมึงจะเห็นดีกัน ไปไป